อะไรนะพี่หน่อย
อ่าง18คำครับ แต่ต้อง3ตัวรวม
<laughs> สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วครับพี่น้อง กับช่อง Jassada Sangdee ครับผมกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ครับพี่น้องวันนี้เจอกันข้าวแรงๆครับผม โอ้หลังจาก กลับมาจากต่างจังหวัดเนาะครับเนาะพี่น้อง พอดีครับ จันเมษาแล้วเอานกลงมาให้น้ำครับตัวหนึ่งครับต้องมาเอาครับพี่น้อง อยู่บ้านเราเนาะครับเนาะผมเลิกงานแล้วผมก็เลยแวะมาหาเราครับ เดี๋ยวสิเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามเบิ้งครับพี่น้อง ว่าสิได้จักโต นะครับเราเอามาให้ตั้งแต่โคราชครับ เราว่ามีนกอ่างน้ำเหรอครับเดี๋ยวไปดูกันพี่น้อง ว่าสิเป็นยังไงนะครับเนาะผมก็ เพิ่งจะกลับมาจากต่างจังหวัดครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันอยู่บ้านจันเมษาครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับพ่อลูกอ่อนเนาะพี่หน่อยเนาะ
ครับพ่อลูกอ่อนครับพ่อลูกอ่อน
ครับนะครับพี่หน่อยก็มาครับพี่หน่อยมายังไงวันเนี้ย
เอาไก่ไปเปรียบครับติดมัดจำ
โอ้ครับผม คู่หูดูโอครับผม
ยังหล่อเหมือนเดิมยังหล่อเหมือนเดิม
ยังหล่อเหมือนเดิมครับ
เอาไก่ไปติดประจำหน่อย
ครับ เอาเดี๋ยวไปดูครับผม วันนี้เหมือนเดิมครับพี่น้องเยอะเหมือนเดิมนะ เยอะเหมือนเดิมครับเยอะเหมือนเดิม จันเมษา เยอะเหมือนเดิมเหรอครับ
ครับเยอะเหมือนเดิมครับ
มีอะไรแนะนำบ้างเนาะวันนี้จันเมษา
ตัวนี้สองกุกคูอ่างครับยังไม่ได้เอาขึ้นไปเก็บเลยครับเอาไปต่อมาวันนี้ครับ ไม่ได้ครับนกไม่มีขันเลยไม่มีนกป่าขันเลยครับวันนี้
จันเมษา สองกุกคู่อ่างหมดเนี่ยตัวเนี้ย
ครับ
โอ้ โอ้ตัวใหญ่แท้จันเมษา
ครับ
ห่วย นกต่อแล้ววะเนี่ย
ครับนกต่อครับ
โอ
นี่น้ กอาทิตย์เดียวครับใหญ่กว่านกต่ออีก
ไห นมาจากไหนอาทิตย์เดียว
นี่ผมบอกว่ามันจะขาวมันไม่ขาวอ่ะเนี่ยครับเลยมันมาเงี้ยครับ ที่มันตอนเห็นมันบินมันขาวนะอาจารย์มันนวลๆอ่ะ
โอ้ที่ว่าอยู่ไอ
แล้วครับ สระบุรีเอ้ยปากช่องครับ
ปากช่องตัวอาทิตย์ที่แล้วที่อาจารย์เมษาถ่ายนั้นมาให้ผมใช่ไหม
ใช่ครับ
อู้ตัวเบอเริ่มเลย
ครับเนี่ย
โอ้อย่างหล่อเลย
ครับหล่อเลยครับ หางไม่หักเลยครับเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่
ครับ
ตัวใหญ่มากเลย สีนวล
ครับ ที่มันบินอ่ะโอ้โหแล้วทีนี้มันติดคอนนะคอนขาวหมดเลยครับอาจารย์
เนอะ
นะดูเลยขาวยังไม่ออกหมดเลยครับนะคอนขาวครับนะที่มันติดคอนนะครับนะ
ไปสู้น่ะ
นี่ครับ ติดคอนเนี่ยครับพี่น้องโอ้
เหมือนนกปากแป้งเลยอ่ะ ครับเนี่ย มีคอนขาวเลยครับ
มันไปคลุกฝุ่นมาหรือเปล่าเนาะ
มันขาวเหมือนแป้งเลยครับอาจารย์
หามันแป้งเลยใช่ไหม
ครับที่ว่าผมดูที่ว่า
อันนี้เอาที่เอาลงมาด้วยใช่ไหมอาจารย์เมษาตัวนั้น
ใช่ครับเอาลงมาด้วยครับ เดี๋ยวเอามาทำไว้ดูว่ามันจะขึ้นไหมครับ
โอ้ ตัวนี้ครูอ่างเนาะ
ครับ
โอ้สวยตัวนี้ครูอ่างกี่คำอาจารย์เมษา
บางทีก็6ครับบางทีก็4ครับ
นกต่อแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับตอนนี้นกต่อครับ
นี่ครับเยอะเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง
ใส่หน้าครับ
ฮะ
ใส่หน้าหน่อย
ตัวนี้
นี่ของอาจารย์ครับ
ของ โอ้นี่ครับ
นี่ครับ
นี่ครับของฝากจากโคราชครับพี่น้อง มันคูแล้วบ่อาจารย์เมษา
ครับครูแล้วครับ
ไหนลองดูอาจารย์เมษาลองดู โอ้ครับ ของฝากครับพี่น้อง
นี่ตัวนี้ริวตันคูอ่างครับตัวนี้
ฮะ
นี่ริวตันคูอ่างครับ
เดี๋ยวตันคูอ่าง
ครับ
อุ้ยใส่ไหนไหน <laughs> มีของดีเลยวะ โอ้โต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 
มันอยู่ใกล้กันผมเปิดผ้าครับมัน
มันอยู่ใกล้กัน นี่หลิวตันใช่ไหมน่ะ
ครับริวตันคูอ่างครับ
โอ้ยโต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  เอาครับผมหลิวตันหลิวตันพี่น้องหลิวตัน ป๊อโตโตโต ตัวนี้เอาลงมาจากไหนอาจารย์เมษา
เพิ่งเอาลงมาจากโคราชเหมือนกัน
เพิ่งเอามาลงมาจากโคราชเหมือนกัน
ครับพร้อมกันครับลงมาพร้อมกันครับ
อ่างกี่คำเนี่ย อ่างกี่คำ
สามคำครับ
ตันตึก
ครับตันครับ เสียงกลางเพราะ
เสียงกลางเพราะอะไรใช่ไหม
เป็นนกเรียกคำครูคำเรียกคำครูคำเลยครับ
ไหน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 เอานกต่อมาใส่วันนี้อาจารย์เมษา มันจะคูไหม เอา สาย โอ้ สายอ่างมันมีแต่สายอ่างงั้นเลยนะ
ครับเอาเล่นสายอ่างมั้งครับชุดนี้
เอ๊ะ เล่นสายอ่างบ้างนะ
เดี๋ยวเอาตัวครูลงมา อันนี้ลูกพ่อเองครับ
ก็จะเอาแล้วอาจารย์เมษา
ครับ นกมันเพิ่งมาแปะที่เลยครับมันยัง ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่เนาะ
ครับมันยังไม่นั่น
มันยังไม่นั่นเท่าไหร่
เพิ่งอาทิตย์เดียวเองครับอาจารย์
แต่นกต่อนี่ก็เพิ่งเอาลงมาใช่ไหมเน่ะ
นกต่อนี้เอาลงมาได้เดือนแล้วครับ
ตัวนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ลงมาจนติดเฉลย6แล้วครับ บางทีก็สี่บางทีก็ ยาว
ครับ
แล้วแต่จังหวะ ตัวหลิวไม่ฟูให้ฟัง
ตัวนั้นครูไหมอาจารย์ภาษาตัวนั้น เอาดูลองดู
ตัวนี้
มันก็เพิ่งต่างๆมาเนาะ
ครับ ตัวนี้นก6 เดือนครับ
อืม ครับ
มันลงขีดปีกแล้วนะครับเนี่ยรอขืนเต็มสักหน่อยก็ค่ำแล้วครับเนี่ยนก
อ ม
ผัดขน
อืม ขโมยของพ่อมาเลย
ครับ
โอ้ตัวไอ้นกตัวนั้น นกลูกเพาะอาจารย์เมษาเองใช่ไหม
ครับลูกพ่อเองครับ
อืม
ลูก ตัวเมียผมเป็นนกต่อกิ่งไงครับตัวเมียเลยผมเอามา
อืม เอ้ยไม่เป็นไรอาจารย์เมษา
ครับ
มันยังลงมาใหม่อยู่
ครับ นี่แหละ
ตัวนี้อ่างเท่าไหร่นะ
อ่าง5 คำครับ
อืม อ่าง5 คำครับพี่น้อง
ที่บ้านมีอ่าง18คำนะแต่3ตัว
ตัวนี้ สายอ่างวะ
ขายอ่าง3 ตัว
พี่หน่อยแซวครับพี่น้องพี่หน่อยแซว โอ้
ครับนี่สวยครับ
หลิวนี่
มี
ตัวนี้
ไหม
จริงนะที่บ้านอ่ะอ่าง18คำอ่ะแต่ต้อง
เท่าไหร่นะ
สามตัว
เท่าไหร่นะพี่หน่อย
อ่าง18คำครับแต่ต้อง3ตัวรวม
<laughs>
ไปทีนี้เอาไว้
ไปเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวชม
อาจารย์ชมเลยนะ
มันก็เยอะแล้วเนี่ยครับมาดูอีกตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง
เจ้าพุทโธทุกคำครับ
อืม
เจ้าโก โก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 เลยครับ
มันทรงดิ้นใช่ไหม
ครับดิ้นครับ
เพราะว่านกมันโทนสีโทนออกแดงไงอาจารย์เมษามันก็เลย
ครับ
เปรียวๆหน่อย
ครับ
นี่
เนี่ย
มันก็เลยเปรียวๆหน่อยใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าได้ขึ้นแล้วนะนกพวกเนี้ยถ้าได้เล่นแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับแข้งใหญ่แข้งใหญ่เลย
ครับ
โอ้หมายขาไว้สองข้างเลยนะเนี่ย
ใช่ครับตอนแรกใส่กรงกว่าจำไม่ได้ไงใส่กรงให้มันกินข้าวเป็นไง
อืม ครับ
ครับ ก็เลยไม่ได้เอาออก
สวยสวยอาจารย์เมษาเดี๋ยวให้มันนั่นก่อน
เนี่ยครับ ครับ บรรดาคารมเลยครับตัวนี้ครับ
อืม อารมณ์หนักเลยใช่ไหมครับ
ครับเปลี่ยนหนูทุกคำหนุนทุกคำเลยครับ
เนอะ
มีสับหนุน3-4 จังหวะครับ
อืมเนี่ยครับพี่น้อง
ครับ
เจ้าไอ้ เจ้าขวัญเงินไอ้ตีไอ้ตาตีตีที่ผมเอาไปฝึกนะครับติดเฉลยตัวหนึ่งแล้วนะอาจารย์เมษา
อ่า โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
ไอ้หลิวไอ้หลิวนะไหมอาจารย์เมษา
อ๋อครับ
พูดประวัติให้ฟังหน่อยอาจารย์เมษา
โอ้ตัวนี้เด็ดครับตัวนี้
ผมไปเอามากับอาจารย์ขวัญ
ครับผมได้มา3 วันใส่ไอ้สามไอ้2 วันครูเลยครับ
อืม
3 วันผมใส่พะเนียด แล้วขันทั้งวันครับผมได้มา
มันเป็นนกหลิว
ครับ
เป็นนกหลิวแบบหลิวเฟืองครับพี่น้อง
ครับนี่ที่เราไปต่อด้วยกันมา
เอาดูหน่อยอาจารย์เมษา
นี่ครับนกสระบุรีหน้าพระลานครับตัวนี้ครับ
นกสระบุรีหน้าพระลานครับพี่น้อง
โอ้ไม่ใช่ตัวนี้ครับไม่ใช่ตัวนี้
ตัวนี้ห้าพระองค์หรือเปล่า
ครับ
ตัวนั้นด่างครับผม ด่าง
นี่ครับนี่ ขึ้นขันแล้วครับแต่เปรี้ยวโอ้โห
นี่ครับ
เปรี้ยวจริงๆครับ
โอ้ตัวเบอเริ่มเลย
เริ่ม ครับลงขีบแล้วครับ
เบาเบาลูกเบา
ครับ
ไม่ได้ทำอะไร
ชุด หลังที่ว่าอาจารย์เอาไปอีกอาทิตย์หนึ่งครับเนี่ยตัวนี้ครับ ต้นเดียวคอนเดียวกันเลยครับ มันเป็นนกกำด้นขนเขินหน่อยตัวนี้ เนี่ย
โอ้
ครับ
นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงรอบให้ข้าวให้น้ำอีกแล้วครับ <laughs> ต้อง 3วันให้ครับครับ
โอ้นั่นเนี่ย จาเมษานั่นอยู่
แต่คารมดีครับ
คารม
ครับ
แดงนกโทนแดงเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าได้เล่นแล้วไม่ต้องห่วงนะจารย์เมษานกจานเมษามีแต่โทนแดงครับพี่น้อง
ครับพวกนี้ ครับ เพราะว่าพวกนี้ที่ว่าโทนแดงๆที่เลี้ยงไว้มันถึงครูหนักพวกนี้ นกครูเก่งมากครับ
ครับ
ชุดนี้ครูแบบ ไม่อายใครอะครับที่ครูนกเข้าร่วมนกอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
ครับ
โอ้
ครับ
ชุดนี้ฝึกได้ยังอาจารย์เมษา
ฝึกไอ้สองตัวนี้ยังครับอันนี้ฝึกสามตัวนี้ครับเริ่มฝึกได้ไอ้ตัวนี้ไม่ไอ้ตัวนี้เฉลย
เริ่มฝึกแล้วเนาะ
ประมาณ70-80ได้ครับตัวนี้
ครับ นะครับ
ครับ
ก็คือนี่แหละพี่น้อง ที่เอาลงที่อาจารย์เมษาลงมาให้เป็นยังไงบ้างนะอาจารย์เมษาตัวนี้
โอ้ย แบบ ถ้าไม่ใช่อาจารย์ก็ไม่ให้ครับตัวนี้
<laughs> นะครับเดี๋ยวเอาไปนั่นดูพี่น้อง
ครับไปช้ำสักขนเต็มสักหน่อย
ครับเอาไปชำ ผมเอานกกับอาจารย์เมษาไป หลายตัวแล้วล่ะครับพี่น้อง
ดูสร้อยครับ
นั่นแหละครับคือนกโทนแดงๆเนาะอาจารย์เมษาเนาะ
นกโคตร ครับโคตรตอนนี้โคตรบ้าครูเลยครับ
แต่ เดี๋ยวให้มันได้อายุก่อน
ครับ
เดี๋ยวเอาไปนั่นให้มันได้อายุก่อน
อาจารย์ช้ำอีกสัก5 เดือนก็
ก็นั่นแหละ
ขึ้นก็
ครับ
ฝึกได้แล้วครับ ทีแรกผมเอามาพ่อจะฝึกผมไม่ให้ฝึก
อ่าง ครับ
พออยู่ที่นู่นพ่อจะฝึกแล้วผมไม่ให้ฝึกครับ
ครับ
วันนี้อ่างเพาะครับ
ครับ
ครับ
นั่นแหละครับคือของฝากอาจารย์เมษาอาจารย์เมษาบอกว่าจะเอานกลงมาให้ครับ
ครับ ครับ ครับแล้วก็เลยอีกของอาจารย์หน่อยอีก3ตัวยังไม่ได้เอาลงมาให้ครับเพราะว่าติด ลูกอ่อนครับช่วงนี้
<laughs> เห็นถ่ายรูปลงกันเลยเนาะ
<laughs> ครับ
ไปจะไปต่อนกไหมเนี่ยจะไปต่อนกไหม
ไปครับไปครับ
ไปอาทิตย์ไหน
อาทิตย์หน้าครับอาทิตย์นี้
ลาดบัวหลวงลาดบัวหลวงใกล้ๆลาดบัวหลวงลาดบัวหลวง
ที่ไหนก็ได้ครับไปได้หมด ครับได้
ลาดบัวหลวงเราเดี๋ยวไปเจอกันลาดบัวหลวงสักหน่อย
ครับได้ครับ ครับ
สนุกสนุก
โอเคครับอาจารย์เดี๋ยวนี่ของอาจารย์
ครับ
ครับส่งอาจารย์ก่อนทีนี้
นะครับ โอ้อาจารย์เมษาจะไปธุระครับพี่น้องกับพี่หน่อยพี่หน่อยก็รออยู่
ครับ ครับอาจารย์หน่อยรอครับ
มาแบบรีบๆหน่อยครับ
ครับ อาจารย์มีผ้าคลุมไหมเนี่ย
มีไหมมีไหม
เดี๋ยวเอา
นี่ครับ ไปอยู่อ้อมใหญ่ กำลังจะเริ่มจะนั่นขนนั่นแหละอาจารย์
ครับ
เอาเข้ามาเลยเหรอโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผ่านไปก็
ครับเดี๋ยวไม่ยากครับ
ไม่ยาก ทีมเดียวครับพี่น้องอาจารย์เมษาก็ เหมือนเพื่อนเหมือน <laughs> กลุ่มเดียวกันครับผม
เดี๋ยวของอาจารย์เดี๋ยว
สายอ่าง
ครับเดี๋ยวของอาจารย์หน่อย3 ตัว
พี่น้อย
ยัง
เนี่ยบอกว่าอาจารย์หน่อย3 ตัวอยู่ไหนพี่หน่อยมา
ของอาจารย์หน่อยต้องเสียงโตหน่อย
เสียงแบบไหนนะพี่หน่อยชอบแบบไหนนะ
เสียงโตครูอ่าง
ต้องเสียงโตครูอ่างครับ
เนี่ยครับเสียงโต
ครับดูไว้ให้นะครับแต่ไม่มีเวลาไปเอามาให้
ว่าจะเก็บสัก10 ตัวปีนี้ ได้กี่ตัวละ5 ตัวเนาะ5 ตัวได้ละ
ได้ 3 5แล้วครับ5แล้ว
5แล้วใช่ไหม
ครับเหลืออีก 5ครับ
ครูอ่าง ขึ้นละกำลังขึ้น
ขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะไปชม
<laughs> ใส่กรงแอบไปเลยอ่ะ
ไม่ได้บอกใช่ไหมไม่ว่าตัวนี้เป็นอะไรไม่ได้
<laughs>
ให้ไปฟังเอาเอง ครับ คนชอบครับ อาจารย์เมษากับพี่หน่อยจะไปเปรียบแล้วก็วันเสาร์เนาะพี่หน่อยเนาะวันเสาร์จะออก
ครับ
ครับผมก็คือชนไก่ด้วยครับช่วงนี้ชนไก่ด้วย ถ้าฝนหยุดแล้วก็ต่อนกขึ้นภู นะครับ
ไม่แน่นะวันอาทิตย์ ไม่แน่วันอาทิตย์
ที่ไหน
นกเขานกคุ้มนกกระทาครับ
จะไปอะไรนะเขาอะไรนะอาจารย์
เขาพะเนียด
เขาพะเนียด
ไกลไหม
ลพบุรีครับ
ลพบุรี
ลพบุรีเลยบ่
ครับ
ครับ
นี่แหละที่อาจารย์บอกว่าอยู่ใกล้ๆกันเลยที่ว่าอาจารย์บอกที่ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะที่ว่านกคูอ่างเยอะๆครับ
มัน มีด้านล่างมีด้านล่างอู้แต่นกเยอะ
ครับ
นกเยอะ ครับ นี่ครับใส่ไปเลย
ครับสายท้ายแล้วครับ
ครับ เอาทีเนี้ย
โอเคครับเดี๋ยวจะไม่ทันเขาเปรียบไก่
ครับผมอ้าวครับผม
ครับขอตัวก่อนครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับยังไงก็
ครับ
ครับขอฝากติดตามนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้านี่แหละครับทีมงานจันเมษาพี่หน่อยนี่แหละครับทีมงานผม วันนี้ก็แวะมาเอานก
ไอตัวนี้
กับจันเมษาครับ
เนี่ยอาจารย์ปลดลงมาได้เลย
ตัวไหน ตัวไหนอีก
ที่ว่า
<laughs> ครับขอลาไปก่อนครับพี่น้องบ๊ายบายครับผม
หน้ามันขึ้นนะอาจารย์